สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ นี่เรามาเยี่ยมดูบ้านพี่นัทนะคะ ตรงนี้นะคะ พี่นัทจะย้ายมาอยู่นะ โอ้ยสวยนะนี่ตกแต่งนี่นะเก้าเนาะ
ครับ
ถ้าตกแต่งได้นี่สวยนะคะ
ป่าอุดรครับ
ตรงนี้ค่ะ
ป่าอุดร อันนี้อยู่บ้านที่เจ็ดใช่ไหม
ถ้าตกแต่งนี่สวยมากเลยนะเนี่ย
โอเค
พี่นัทสวยพี่นัทสวัสดีจ้า
นู่นเขาสวยอยู่นู่นสวัสดีจ้ะ
คนสวย <laughs> ไม่พี่สวยนะ
นู่นอันนี้ไม่สวยค่ะอันนี้ไม่สวยนะคะ
ไม่สวยนะ
อันนี้ไม่สวยค่ะนี่ดูคนสวยหัวฟูอยู่ค่ะ
หัวฟูอยู่นะคะ
แมงทับพลูไม่ตัดผมมาหรอไหมคะ
ที่สวยนะนี่น่าอยู่มากเลยเนี่ย
เปิดหมวกเปิดหมวก
โอ้ยอย่าไปพูดน่าสวยเดี๋ยวบ่านกเอาคืน
นี่
เขาสวยหรอกเนาะนกเนาะทำให้มันดูดีนะคะ
เปิดหน้าครับเปิดหงอเฮง
สวยค่ะ ตรงนี้ แต่ก่อนพี่นัทรู้ไหม
ค่ะกระติกน้ำแข็งนะ
ตรงนี้แต่ก่อนพี่นัทรู้ไหม
มันคืออะไร รู้โจ้กกอกมาเคยนอนผูกเปอยู่แถวนี้
<laughs> พี่นัทรู้
ใช่เยละมาบอกแล้วนะ FC นะเมื่อก่อนโจ้กกอกมาเอาเปมาผูกนะ
ไปผูกกันตอนโจยังเด็กนะพี่นัทนะ
เออ ทำไมมาปลูกแถวนี้อะมาเลี้ยงอะไร
ก็นี่ไง สวนตรงนี้อ่ะตรงข้างบนนี้นะ
เออ
ยายจะมาปลูกมันที่เบานกนี่ไง
อ๋อ ก็เลยเอาโจ้มาเลี้ยงแถวนี้
โจมาเลี้ยงเนี่ยปลูกเปนอนอยู่ในต้นไม้แถวนี้น่ะแถวนี้น่ะเนี่ย
อ๋อ เอาโจ้กกอกมาแขวนแถวนี้นะ
เลี้ยงโจ้ตั้งแต่เด็กอ่ะ
เอ๊ะหนูนา โจ้กกอกโตที่นี่นะ
เนี่ยโตที่นี่น่ะเนี่ย
ใช่ยายบอกอยู่
อืม
เอาโจ้มาผูกเปตรงเนี้ยแล้วมาทำไร่มัน
ผูกเปนอนอยู่แถวนี้น่ะเนี่ย
อืม
แล้วยายก็ไปทำไร่มัน
นี่ไร่มันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าที่ตรงนี้นานมากแล้วเนาะ
ใช่ ตั้งแต่โจ้ 3 ขวบอ่ะ
แม่โจ้นะคะแม่โจ้
โจ้3 ขวบน่ะ
ตั้งแต่โจ้3 ขวบอันนี้แม่โจ้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่โจก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ
ฝากซ่องแม่โจ้กอกเลยนะมาดูที่ลูกชายเคยนอนไงแต่ก่อน
ผมขอดูกล้อง อ๋อ ที่โจเคยนอนนี่ครับ
<laughs> ใช่
โจ้เคยนอนผูกเปตรงนี้
อ่ะนะครับเดี๋ยวให้ดู
ใช่
อันนี้ยืนยันแล้วใช่ไหมครับว่าเคยนอนที่นี่เนาะผูกเปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เนี่ยผูกเปนอนนี่แหละ
สมัยกี่ปีที่แล้วครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะ
โอ้ยโจ้ 3 ขวบ
3 ขวบตอนนี้โจอายุ
คะ ครบ3,000ไลค์แล้วขอบคุณนะคะ
30กว่าแล้วน่ะ
โอ้30 ปีครับ
ปลูกดอกไม้งามๆตามมาให้กำลังใจกันนะขอบคุณนะคะ
เนี่ยแถวนี้มันจะเป็นยายมาทำสวนมันสำปะหลัง
ครับผม
ขยันจังเลย
นี่แหละ
สงสัยจะนานแล้วแหละ
หนุ่มๆขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ
ยายก็มาดูเมื่อเช้านี้
ยายขับรถมา
ยายก็เลยมาดูนะคะเมื่อเช้านี้นะ โจก็ ยายพาโจมาเลี้ยงอยู่เนี่ยเล่นอยู่แถวเกาะหินแถวนี้แหละยายก็จะทำถางแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ ครับผม
มันก็สะอาดนะพอถังแล้วมัน
แต่ก่อนนะ
ใช่
ก็
ใช่ใช่เนี่ย
แล้วครับเห็นไหม พี่ครับเดี๋ยวผมจะเก็บค่อยเก็บนี่ครับ
พอทำแล้วมันก็สวยมากเลยอ่ะ
พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยนะเก็บให้ เอี่ยมเนาะ
เนี่ย
ค่อยเก็บนะ นี่นะครับ
นี่นะคะแม่โจ้มานะคะมาดูที่
เราก็ช่วยๆกันนะครับผม
พี่นัทนะคะ จะย้ายมาใหม่นะคะถ้าทำนะโอ้โหสะอาดนะนี่สวยงามมากเลยนะคะน่าอยู่มากๆเลยนะ
จิตอาสาครับผม สวยนะ FC นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทำให้มันเอี่ยมๆนะครับ
อ่า
เดี๋ยวพี่นัทจะมีอะไรมา
ใช่
อากาศดี
นั่งเนาะ
ใช
ค่ะ
อาจจะมีที่นั่งอาจจะมีอะไรมานั่งนะครับผม
ครู่ป๊อกสวัสดีค่ะคุณสุภาการสวัสดีค่ะ
อ่ะนะครับ
พี่ของใครคะเป็นที่ของเราเนาะจ้า
มา ลุยกันดีกว่า FC นะ
ป้ามีคนบอกว่าแต่
ลุยต่อลุยต่อนะคะ
ดูจากมา
พอเราทำแล้วมันก็สะอาดสะอ้าน
นะคะที่นี้นะ
ใช่ไหมครับสะอาดเนาะ
ดีอ่ะ ใช่ น่าอยู่นะน่าอยู่น่าเลยนะคะ ตรงนั้นจะทำเป็นห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำห้องน้ำห้องนอนแถวนู้น
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็พี่นัททำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวได้สบายเลยได้บรรยากาศเลยนะน่ะ มานั่งเล่นแถวก้อนหินเนี่ยโอ้ย
ชิลเลยแหละ
ชิลชิลเลยอ่ะ
ตรงนี้เป็นลานพอดีเลย
ใช่ใช่เนี่ย นี่นะคะ
แต่ตรงนี้มันเอนต้องปรับพื้นใหม่
อืม ก็ไม่เป็นไรเอาไว้เวลาน้ำมันก็จะไหลลง
ใช่ค่ะ
ปล่อยให้น้ำไหลลงตามคลองปกติของเขานะ ถึงมันเป็นแบบนี้นะ ปล่อยฝนมาก็ให้น้ำมันไหลลงไปแบบนี้
อ๋อ อันนี้มันเป็นที่น้ำ
นะ
อืม
ไหลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เป็นคลองน้ำเนี่ย
พักก่อนนะ น้ำไปเอาน้ำมาไปเอาน้ำมา
หนูน้ำน้ำ
น้ำอยู่ตรงต้นไผ่
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
น้ำน้ำเปล่าอยู่ตรงนู้นนะลูกตรงใต้ต้นไผ่
ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ